สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับพบกันนะครับ EP นี้นะครับคลิปนี้ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการ ฉาบปูนนะครับ เป็นขั้นตอนการขึ้นปูนหน้าแรกนะครับขึ้นปูนรอบแรกนะครับในการฉาบปูนนะครับ คลิปก้อนนี้ก็เป็น ขั้นตอนการผสมปูนฉาบนะครับให้เหนียวลื่นยึดเกาะดีนะครับบ่แตกร้าวนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำขั้นตอนการขึ้นปูนนะครับฉาบปูน ขึ้นปูนรอบแรกนะครับหน้าแรกนะครับ จะมีวิธีการและขั้นตอนเทคนิคแบบใดนะครับ มารับชมไปพร้อมกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ครับนี่คือแผงอิฐนะครับที่ผมจะ ฉาบในมือนี้นะครับ จะทำการฉาบในมือนี้ นะครับ จะเป็นอิฐบล็อกนะครับ การฉาบก็ต้องมีการรดน้ำนะครับ เตรียม พื้นผิวในการฉาบนะครับ คือการรดน้ำนะครับ รดน้ำแผงอิฐให้ชุ่มนะครับ เป็นอิฐบล็อกนะครับ จะ รดน้ำอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะครับ เพื่อจะให้ ก้อนอิฐนะครับแผงอิฐเฮา ดูดซับน้ำเข้าไปให้อิ่มนะครับ ให้อิ่มนะครับ จะมีการรดน้ำอยู่ที่ 2-3 รอบนะครับ การรดน้ำนี่นะครับ จะมีประโยชน์คือ จะทำให้เราขึ้นปูนได้ ลื่นนะครับ แล้วก็ยึดเกาะดีนะครับ แล้วก็จะ เพิ่มเวลา ในการฉาบปูนแต่งปูน นะครับ จะ บ่แห้งไวนะครับแต่ว่าแห้งไว ถ้าเรา รดน้ำบ่ชุ่มนะครับ รดน้ำบ่ชุ่มรดแค่รอบเดียวนะครับ พอเรา มาขึ้นปูนฉาบปูน แผงอิฐของเราก็จะแห้งเร็วนะครับ ปูนก็จะแห้งเร็ว ช่างก็จะเฮ็ด บ่ทันนะครับ แต่งปูนบ่ทันนะครับจะเฮ็ดให้ปูนแตกนะครับ แตกรูดร่อนนะครับ การ รดน้ำก็ต้องรดให้ชุ่มนะครับ 2-3 รอบนะครับ อิฐบล็อกนะครับ จะเป็นอิฐมอญอิฐแดงก็คือกันนะครับก็รดให้ชุ่มเหมือนกันนะครับแต่จะรดนาน กว่าอิฐบล็อกนะครับ เพราะว่าอิฐมอญอิฐแดงจะ ดูดซับน้ำยากนะครับ จะบ่ดูดซับน้ำเร็วคืออิฐบล็อกนะครับ วิธีการ ฉาบปูนนะครับ ขึ้นปูนหน้าแรกก็วิธีการขึ้นปูนนะครับ เขาใส่เกียงพลาสติกนะครับ และกระบะตักปูนนะครับ เป็นเครื่องมือสำหรับการฉาบนะครับ วิธีการฉาบก็คือนะครับ ต้องฉาบจากข้างบนนะครับ จากข้างบนลงมาหาข้างล่างนะครับ ให้มาเซตอยู่ข้างล่างนะครับ แบบที่ในคลิปที่ผมทำให้ วิธีทำที่ผมทำให้ท่านผู้ชมรับชมอยู่ขณะนี้นะครับ คือฉาบจากข้างบนไล่ลงมานะครับ ไปสิ้นสุดเซตอยู่ที่ข้างล่างนะครับ เป็นเทคนิคของการฉาบปูนนะครับ นะครับจะหน้าแรกจะบ่เน้นนะครับบ่เน้นว่าต้องขึ้นให้เรียบ ต้องขึ้นให้พอดีนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นให้มีความหนาที่ประมาณ1เส้นนะครับ1เส้นก็พอนะครับบ่ต้องเฮ็ดหนาคักนะครับ หน้าแรกเราจะบ่เน้นเรียบนะครับ อาจจะตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นคลื่นเป็นหนาๆบางๆก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าเราก็จะทำการปาดหน้าปูนปรับหน้าปูนด้วยสามเหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อยจะมาขึ้นรอบสองให้เต็มนะครับ ให้เต็มให้เรียบนะครับ นะครับ ขึ้นรอบแรกเป็นแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ คือขึ้นให้เต็มแผงอิฐนะครับ ของเฮานะครับ ความหนาก็ประมาณ1เส้นนะครับ อาจจะหนากว่า1เส้นบางที่หรือว่าอาจจะบางกว่า ตะปุ่มตะป่ำไปเป็นคลื่นเป็นหยังไปก็บ่เป็นหยังนะครับ ขึ้นหน้าแรกบ่เน้นความเรียบบ่เน้นความเสมอนะครับ การฉาบปูนจะไปเรียบไปเสมอหนาด้วยการปาดสามเหลี่ยมนะในขั้นตอนการปาดสามเหลี่ยมนะครับ ปาดสามเหลี่ยมปาดหน้าปูนนะครับ จะเป็นการปรับหน้าปูนให้เรียบให้เสมอกันนะครับ จะอยู่ขั้นตอนนั้นนะครับ ขั้นตอนขึ้นรอบแรกนี้ก็คือขึ้นไปให้เต็มนะครับ ความหนาก็ประมาณ1เส้นนะครับ ขึ้นจากบนลงล่างนะครับ เทคนิคการฉาบปูนนะครับ ฉาบจากบนลงข้างล่างนะครับ นะครับแผงอิฐแผงที่ผมฉาบในคลิปนี้นะครับก็มีความสูงอยู่ที่3เมตรกว่านะครับ3เมตร40นะครับ ความสูงก็สูงพอสมควรนะครับ สูงพอสมควรนะครับ ผมก็ได้ตั้งนั่งร้านขึ้นนะครับ ตั้งนั่งร้านขึ้นเพื่อทำการฉาบนะครับ ก็จะใส่ นะครับปูนฉาบอยู่ประมาณ1ถุงนะครับ สำหรับแผงอิฐแผงนี้นะครับความกว้าง2เมตรนะครับความสูง อยู่ที่3เมตร40นะครับ ผมก็จะใส่อยู่1ถุงนะครับ หลังจาก ขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ผมก็จะ หลังจากยกนั่งร้านออกไปนะครับ ผมก็ทำการ ฉาบ ข้างล่างนะครับ ให้เต็มนะครับ หลังจากข้างบนเต็มลงมาแล้วนะครับ ก็มาฉาบข้างล่างนะครับ ก็ฉาบไล่ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ให้มาเซตอยู่ที่ล่างสุดนะครับ จนติดพื้นนะครับจนติดพื้น นะครับปูนที่ใช้ ฉาบนะครับในมือนี้นะครับ ก็จะเป็นปูนตราเสือพัดนะครับเป็นฉาบสูตรพิเศษนะครับ ตราเสือพัดนะครับ อัตราผสมนะครับอัตราที่ผสมนะครับ ปูน1ถุงนะครับ ต่อทรายละเอียด นะครับ14ถังนะครับ14ถัง ปูน1ถุงต่อทรายละเอียด14ถังนะครับผสม ให้เข้ากันนะครับ จะทำให้ปูนเขาฉาบลื่นนะครับฉาบลื่นเหนียวนะครับติดทนนานนะครับแล้วก็ พอฉาบเสร็จแห้งมากก็จะบ่แตกนะครับบ่แตกไร้ง่าบ่แตกนะครับ จะถ่ายละเอียดเนียนสวยนะครับ นะครับวิธีการ ฉาบปูนหน้าแรกก็ ไม่ยากนะครับไม่ยาก นะครับ ก็ขึ้นไปแบบนี้นะครับให้เต็มนะครับ ให้เต็มแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะใส่สามเหลี่ยม ปาดหน้าปรับระดับให้ ผิวปูนฉาบของเรา เรียบเสมอกันนะครับ จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับคือปาดสามเหลี่ยมนะครับ ปาดสามเหลี่ยมปรับระดับ หน้าปูนฉาบของเรานะครับ เรียบเสมอกันนะครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ เทคนิคและวิธีการ และขั้นตอน การฉาบปูนรอบแรกนะครับปูนหน้าแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชม นะครับได้ รับชมไปนำกันนะครับ ติดตามนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปหน้าผมก็จะมาบอกขั้นตอนและเทคนิควิธีการปาดหน้าปูนนะครับ คือในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีการฉาบปูนหน้าแรกนะครับ รอบแรกนะครับ ครับก็ฉาบไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ฉาบไล่ลงมาเรื่อยๆจนแล้วเสร็จอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ วิธีการขึ้นปูนหรือฉาบปูนหน้าแรกก็อยู่ที่ความหนานะครับ ประมาณ 1 เซนนะครับ ให้ขึ้นปูนอยู่ที่ความหนาประมาณ 1 เซนนะครับ บ่เน้นความเรียบนะครับ บ่เน้นความเรียบ อาจจะหนาแน่บางแน่นะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเราก็จะได้ใช้สามเหลี่ยมนะครับ เป็นตัวปาดหน้านะครับ ปาดหน้าปรับระดับให้เรียบในขั้นตอนต่อไปนะครับ ฉาบปูนแบบก่อนเก่าๆเฮานะครับ ก็แบบนี้แล้วนะครับ สมัยซุมื้อนี้นะครับ สมัยทุกมื้อนี้ก็มีเครื่องมือมาทุ่น เครื่องทุ่นแรงนะครับ เป็นเครื่องฉาบปูนนะครับ เครื่องปั้นปูนนะครับ ก็มีเครื่องมือทุ่นแรงมาหลายแบบหลายอย่างนะครับ แค่แต่ว่าเฮาก็แค่ฉาบนำบ้านเล็กๆน้อยๆ ก็บ่สามารถไปซื้อเครื่องมือแบบนั้นมาใช้ได้นะครับ ก็ฉาบแบบดั้งเดิมเฮานะครับ แบบช่างเพิ่นพาเฮ็ดมาแต่เก่าๆนะครับ แต่ก่อนๆนะครับ ก็คือใช้เกรียงนะครับ ใช้เกรียงกระบะปูนนะครับ เป็นเครื่องมือในการฉาบนะครับ เกรียงที่ผมใช้ก็จะเป็นเกรียงพลาสติกนะครับ ตัวนี้ครับ เกรียงฉาบพลาสติกนะครับ หาซื้อตามร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับ ราคาประมาณ 35 บาทนะครับ ใช้จนลืมคาวนะครับ ใช้จนลืมนะครับ ได้หลายงานนะครับ ฉาบได้หลายหลังนะครับ เกรียงตัวเดียวนะครับ คุ้มค่านะครับ ครับ หลังจากขึ้นปูนหน้าแรกเสร็จนะครับ ก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้นะครับ คือเต็มแผงอิฐนะครับ เต็มแผงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะทำการปาดสามเหลี่ยมนะครับ ฝากท่านผู้ชมรับชมในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำการ แนะนำวิธีการปาดสามเหลี่ยมนะครับ ปาดหน้าปูนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับท่านผู้ชม บ่หลายก็น้อย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ